ผมไม่เคยกินปลาร้าผมไม่กินเลยไม่กินเลย ในความมือใหม่แต่ถ้าเรามองในความมือใหม่แต่มันก็มันก็จะมีความสดใหม่มากกว่า คือที่บ้านทำมานานมากแล้วเป็นสูตรเฉพาะของที่บ้านเหมือนกันมันคือวัฒนธรรมการกินของคนที่บ้านเรา เราแค่เอามันออกมาให้คนอื่นได้ลองกินเหมือนรุ่นเก่ารุ่นใหม่มาเจอกัน ว้าวนะสำหรับผมว่าผมว่าผมผมว้าวนะ ปลาร้าเอาจากเขื่อนป่าสักโดยเฉพาะอย่างเดียวเลยผมใช้ปลาธรรมชาติอย่างเดียวเท่านั้นนัวมากกว่าและกลิ่นมันสะอาดกว่า มะนาวจากบ้านแพ้วพริกก็ต้องใช้พริกสวนกับพริกแดงผสมกันน้ำตาลมหาราชอยุธยาตาลมะพร้าวเพชรบุรีและปูมหาชัยหมูยอผมก็สั่งตรงจากอุบลเลย สวัสดีครับผมปินอารยะปัจจกุลนะครับผมเจ้าของร้านยำวัดใหญ่ครับผม พื้นฐานทุกคนนะบ้านผมมากินปลาร้าทุกคนมีผมคนเดียวที่ไม่กินปลาร้าแต่ถ้าเรามาเปิดร้านเราต้องกินปลาร้าถ้างั้นน่ะต้องคิดสูตรว่าปลาร้าอันเนี้ยกินได้สำหรับคนที่ไม่ชอบกินปลาร้าเปิดใจกินได้โอเคงั้นก็ลองมาทำกันมันต้องมี signature รสชาติของเราอะที่เราชอบก่อน เหมือนเราทำอะไรจากความชอบอะมันจะโอเคเพราะว่าถ้าเรารู้สึกว่ากินแล้วมันไม่อร่อยเราจะไม่สามารถบอกใครเลยว่าที่มันอร่อยแบบนี้นะ คือสูตรเนี่ยเริ่มปรับกันมาสักพักหนึ่งจนมาลงตัวว่าประมาณนี้พอยำมาแล้วกลิ่นปลาร้ามันจะไม่ได้เยอะมากแต่มันจะมีความนัวของของความนัวของรสปลาร้าอยู่เหมือนเดิมว้าวนะสำหรับผมว่าผมว่าผมผมว้าวนะ เพราะว่าเราไม่เคยกินเลย การเปิดร้านยำอ่ะจริงๆถ้าคนดูทั่วไปแล้วว่ามันอาจจะดูง่ายแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยวัตถุดิบที่ต่างกันรสชาติที่ออกมากลิ่นที่ได้ก็ต่างกันผมถึงเลือกวัตถุดิบที่ดีที่สุดที่คิดว่ามันส่งผลดีต่อรสชาติยำของร้านเราเอามาทำในร้านยำของร้านเรา ไม่ใช่แบบว่าเดินไปตลาดซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนี่ปุ๊บแล้วเอามาทำยำไม่ใช่ผมต้องเลือกวัตถุดิบที่ดีที่สุดในแต่ละที่จุดเด่นของแต่ละที่มารวมกันเป็นยำวัดใหญ่ของเราครับผม มะนาวทั่วไปก็ความเปรี้ยวได้ครับพี่แต่ถ้าความหอมแล้วสู้มะนาวบ้านแพ้วไม่ได้พริกของผมใช้พริกขี้หนูสวนผสมกับพริกแดงเพราะว่าพริกสองอย่างเนี่ยมันต่างกันพริกแดงมันจะไม่หอมเท่าพริกขี้หนูสวนพริกขี้หนูสวนเนี่ยผมใช้ ตำเพราะว่าความเผ็ดแล้วก็ความหอมมันจะออกมาส่วนพริกแดงเนี่ยมันใช้เรื่องสีสัน น้ำตาลผมใช้น้ำตาลทรายของมหาราชเอาน้ำตาลทรายที่นี่พี่มาทำยำอ่ะกลิ่นมันจะหอมเออมันหอมกว่าจริงๆผมใช้น้ำตาลมะพร้าวในการเคี่ยวด้วยเพชรบุรีปูกับกุ้งผมเอาจากมหาชัยหมูยอผมก็มาจากอุบลเลยสายบัวเอาจากบ่อสระบัวที่บ้านของตัวเองไม่มีการผ่านกรรมวิธีใดๆทั้งสิ้นเพราะว่ามันมันเป็นธรรมชาติไง
มันธรรมชาติคือไม่มี
ใช่มันไม่ฟอกสี ปลาร้าผมใช้ปลาร้าใช้ตัวปลาเนี่ยปลาเป็นปลาผสมแต่ปลาของเราเนี่ยเอาจากเขื่อนป่าสักโดยเฉพาะอย่างเดียวเลยไม่ใช่ปลาเลี้ยงผมใช้ปลาธรรมชาติอย่างเดียวที่ร้านใช้ปลาธรรมชาติอย่างเดียวอย่างเดียวเท่านั้นปลาธรรมชาติมันมีความอร่อยและมีความนัวมากกว่าและกลิ่นมันสะอาดกว่าน้ำปลาร้าร้านเราคนชอบกินปลาร้าแรงๆก็อาจจะไม่ชอบเพราะว่าน้ำปลาร้าร้านเราผมทำให้เป็นแบบ กลางๆเพราะผมทำร้านนี้จากการที่ผมเป็นคนไม่กินปลาร้าเลยคนทั่วไปกินได้คือคนที่ไม่ชอบกินปลาร้าเลยก็สามารถเปิดใจมาลองกินปลาร้าได้เพราะว่าด้วยความที่กลิ่นมันไม่แรงแต่รสชาติอ่ะมันมีความนัวมันก็เลยเป็นจุดเด่นของร้านเราว่าสามารถให้คนที่ไม่ชอบกินปลาร้าหรือไม่ชอบกินปลาร้าแรงเนี่ยมากินได้คือรสชาติเรามั่นใจว่ารสชาติน้ำปลาร้าเรานัวเรารู้สึกว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่เรามาทำให้หนึ่งจานที่ลูกค้ากินเราอยากเห็นลูกค้ากินแล้วมีความสุขเหมือนว่าเรากินแล้วแบบเฮ้ยมันอร่อยว่ะอะไรเงี้ยมึงไปกินกันดีกว่าอะไรเงี้ย ข้อแตกต่างจากร้านยำของผมอ่ะเวลากินแล้วอ่ะมันจะพอกินยำไปแล้วอ่ะตอนแรกจะไม่เผ็ดแต่พอเข้าปากไปแล้วอ่ะจะเผ็ดที่ปลายลิ้นแล้วมันจะเตะขึ้นจมูกผมก็จะมีเผ็ดสามระดับเผ็ดเผ็ดปกติเผ็ดเฮียเผ็ดเฮีย ใช้คำว่าเฮียมาแทน ระดับความเผ็ดคือลูกค้าสามารถ request ได้และน้ำปลาร้าลูกค้าสามารถ request ได้ว่าต้องการเพิ่มหรือไม่เพิ่มเพราะว่ากลิ่นปลาร้าผมมันไม่ได้แรงของผมก็จะมีผักเสิร์ฟทุกโต๊ะอยู่แล้ว วัตถุดิบคือเราทำเสมือนว่าเรากินเองเราถึงเลือกวัตถุดิบที่ดีที่สุด ราคาอาจจะแตกต่างกับร้านอื่นอาจจะดูว่าแพงในบางในบางเมนูแต่เราก็คัดเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกค้าสมเหตุสมผลกับคุณภาพแล้วก็ปริมาณที่ลูกค้าจะได้ผมมีทั้งยำมีทั้งตำแล้วก็มีข้าวและส้มตำที่เด็ดของผมคือส้มตำปลาร้าเลยมะละกอของผมใช้มะละกอพันคลั่งที่สำหรับตำส้มตำโดยเฉพาะไม่เหมือนใครแน่นอนครับผม เราทำรสชาติที่เราโอเคดีกว่า มันคือมันคือหัวใจสำคัญที่เราจะแตกต่างกับที่อื่นเขาคนอาจจะมองว่าทำไมแบบ เรายังดูดูเหมือนมือใหม่ในการทำยำอะไรอย่างเงี้ยแต่เอาจริงๆแล้วอะถ้ามองเรื่องจริงๆแล้วอะมันคือวัฒนธรรมการกินของคนที่บ้านเราเราแค่เอามันออกมาให้คนอื่นได้ลองกินอาหารน่ะความอร่อยอะมันไม่ได้มีที่สิ้นสุดแล้วก็คือมันไม่สามารถเคลมได้ว่าอันนี้อร่อยกว่าอันนี้ มันอยู่ที่คุณพอใจรสชาตินี้หรือคุณและคุณพอใจกับราคาที่คุณจะได้จ่ายหรือเปล่ารับประกันภาพตรงปกแน่นอนอาหารสดใหม่คัดคุณภาพอย่างดีที่สุดครับผมเมนูของเรานะครับมีทั้งปลาร้านะครับแล้วก็ไม่ปลาร้านะครับแซ่บสะใจนะครับผมเลือกความเผ็ดได้สามระดับเลยนะครับอยากให้มาลองร้านยำวัดใหญ่ตั้งอยู่หน้าวัดใหญ่เลยครับข้างอเมซอนเวลาเปิดปิดเปิดสิบโมงถึงหนึ่งทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับเปิดทุกวันครับผมอยากฝากเป็นหนึ่งทางเลือกที่ว่าเวลาคนมาวัดใหญ่ ไม่ได้มีแต่ก๋วยเตี๋ยวยังมีร้านยำอีกหนึ่งร้านที่อยากให้มาลองเปิดใจมาลองชิมนะตอนนี้มีบริการ ไลน์ แมน แล้วก็ foodpanda ครับแล้วก็สามารถสามารถสำรองที่นั่งได้เหมือนกัน ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ แปด หก สอง หก หก ครับผมรสชาติแตกต่างกันนะครับผมแซ่บสะใจถึงใจแน่นอนครับผม